หนึ่ง เกาะโซโคตา เกาะโซโคตาเป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดาเกาะทั้งสี่ของประเทศเยเมน ในมหาสมุทรอินเดีย เกาะแห่งนี้เป็นเกาะที่แสนสงบและมีภูมิประเทศ ภูมิอากาศเฉพาะตัว ทำให้เหมาะแก่การเติบโตของพืชสายพันธุ์แปลกๆที่หาชมไม่ได้ที่ไหน เพราะมีรูปร่างหน้าตาแปลกประหลาดกว่าพืชชนิดอื่นบนโลก ซึ่งต้นไม้บางต้นคงอยู่บนเกาะนี้มานานกว่า ยี่สิบ ล้านปีแล้ว จากความงดงามและความแปลกประหลาดของพืชพันธุ์ชนิดต่างๆเหล่านี้ ที่ทำให้เกาะแห่งนี้ดูราวเป็นสถานที่บนดาวดวงอื่น และเกาะโซโคตาแห่งนี้ ก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก โดยองค์กรยูเนสโกแล้ว เมื่อเดือนกรกฎาคม คศสองพันแปด สอง บ่อน้ำพุร้อนแกรนด์พริสเมติก บ่อน้ำพุร้อนแกรนด์พริสเมติก เป็นบ่อน้ำพุร้อนที่ใหญ่เป็นอันดับที่สามของโลก ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติเยลโลสโตน สหรัฐอเมริกา ซึ่งสีสันที่แบ่งเฉดเป็นสีน้ำเงินตรงกลางบ่อ และสีส้มที่ขอบบ่อนี่เอง ที่ทำให้สถานที่แห่งนี้งดงาม ราวกับอยู่ในเทพนิยาย จนไม่คิดว่าจะมีอยู่บนโลกนี้ โดยนักวิทยาศาสตร์ได้อธิบายการแบ่งเฉดสีของบ่อน้ำพุร้อนแห่งนี้ว่า ขอบบ่อที่เป็นสีส้มนั้น เกิดจากแบคทีเรียที่เจริญเติบโตอย่างหนาแน่นบริเวณขอบบ่อ เนื่องจากภายในบ่อนั้นอุดมไปด้วยแร่ธาตุ และมีอุณหภูมิที่เหมาะสมนั่นเอง สาม พามุคคาเล พามุคคาเลเป็นระเบียงบ่อน้ำพุร้อนที่แสนจะงดงามแห่งประเทศตุรกี ซึ่งเกิดขึ้นเนื่องจากการเกิดแผ่นดินไหวของโลกในอดีต โดยความงดงามสุดวิจิตรของสถานที่แห่งนี้ ก็เกิดจากบ่อน้ำร้อนที่อุดมไปด้วยแคลเซียมคาร์บอเนต ซึ่งเมื่อน้ำพุร้อนระเหยขึ้นมาเป็นเวลาเนิ่นนาน ไอน้ำก็ทำให้ค่อยๆก่อให้เกิดชั้นของแคลเซียมขอบบ่อ จนเกิดเป็นผนังสีขาวนั่นเอง สำหรับคำว่า พามุคลา เป็นภาษาตุรกี อันหมายถึงปราสาทฝ้าย แต่ในอดีตชนเผ่ากรีกโรมันที่สร้างเมืองอยู่เหนือสระน้ำแห่งนี้ ได้เรียกมันว่า เฮราโพลิส อันหมายถึงเมืองศักดิ์สิทธิ์ ด้วยสรรพคุณในการรักษาบำบัดอาการต่างๆ ของบ่อน้ำพุร้อนแห่งนี้ ทำให้มันถูกใช้เป็นสปาบำบัดมานานกว่าพันปี แต่ตอนนี้พามุคคาเลได้รับการจดทะเบียนเป็นมรดกโลกแล้ว ไม่ให้นักท่องเที่ยวลงไปอาบแช่แล้ว เพื่อป้องกันไม่ให้สถานที่แห่งนี้เกิดความเสียหายขึ้นนั่นเอง สี่ แม่น้ำสีแดง แม่น้ำสีแดงตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศสเปน มีต้นน้ำไหลมาจากภูเขาเซียร่าโมรีนา โดยสำหรับสีแดงนั้นอันเป็นเอกลักษณ์ของน้ำมัน เกิดจากแร่โลหะชนิดต่างๆที่อยู่รอบแม่น้ำสายนี้ ไม่ว่าจะเป็นแร่ทองแดง แร่เหล็ก แร่โลหะ และแร่อื่นๆ ซึ่งทำให้น้ำในแม่น้ำมีความเป็นกรดสูง มากจนเปลี่ยนเป็นสีแดง เกิดเป็นสถานที่สุดแปลกพิลึก และได้กลายมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวภายในประเทศสเปนในที่สุด ห้า ภูเขาโรไลมา ภูเขาโรไลมาตั้งอยู่ในเมืองไรโรมาของประเทศบราซิล ในอเมริกาใต้ บนพรมแดนที่เชื่อมต่อระหว่างสามประเทศ คือ เวเนซุเอลา บราซิล และไกอานา ซึ่งสิ่งที่ทำให้ภูเขาโรไลมาได้กลายเป็นสถานที่สุดแปลกของโลก ก็คือลักษณะของยอดเขาที่แบนเรียบ เหมือนกับพื้นโต๊ะ ราวกับธรรมชาติจับปั้น ล้อมรอบด้วยผาแนวดิ่งสูง สี่ร้อย เมตร และสำหรับนักผจญภัยที่ต้องการไต่เขาลูกนี้ เพื่อขึ้นไปชมทิวทัศน์บนยอดเขานั้น หนทางที่ดีที่สุดก็คือการไต่เขาบันไดตามธรรมชาติ จากผาฝั่งประเทศเวเนซุเอลา สำหรับนักไต่เขาที่ต้องการความท้าทายมากขึ้น อาจไต่เขาขึ้นจากผาฝั่งประเทศบราซิล และไกอานา ซึ่งไต่ขึ้นไปได้ยากกว่า หก น้ำพุร้อนสีเลือด ด้วยความงดงามจากการสรรสร้างของธรรมชาติ ที่มีความแปลกไม่เหมือนใครนี่เองที่ทำให้น้ำพุร้อนสีเลือดหรือนรกขุมที่เก้าแห่งเบปปุแห่งนี้กลายเป็นน้ำพุร้อนที่โด่งดังที่สุดของเมืองเบปปุ จังหวัดโออิตะ บนเกาะคิวชูของญี่ปุ่น ซึ่งสีแดงราวกับเลือดของน้ำพุร้อนแห่งนี้เกิดจากน้ำที่อุดมไปด้วยธาตุเหล็กที่สูงมากนั่นเอง อย่างไรก็ตามเนื่องจากน้ำมีธาตุเหล็กผสมอยู่มาก ทำให้น้ำพุร้อนแห่งนี้ไม่เหมาะแก่การลงแช่หรือใช้อาบน้ำ มันจึงถูกใช้เป็นสถานที่ชมวิวนั่นเอง เจ็ด ภูเขาช็อกโกแลต สำหรับสถานที่สุดแปลกบนโลกของเราอีกที่หนึ่ง คงจะหนีไม่พ้นภูเขาช็อกโกแลต แห่งเกาะบาโฮ สถานที่ท่องเที่ยวอันโด่งดังของประเทศฟิลิปปินส์ ซึ่งภูเขานับ หน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปด ลูก ที่เรียงรายอยู่นั้นมีลักษณะเป็นรูปทรงกรวยคว่ำเหมือนกัน ทั้งยังมีขนาดที่ใกล้เคียงกันในช่วงความสูงตั้งแต่ สามสิบถึงห้าสิบ เมตร อย่างไรก็ดีสำหรับชื่อภูเขาช็อกโกแลตของสถานที่แห่งนี้ มีที่มาจากสภาพของต้นหญ้าสีเขียวที่ขึ้นคลุมภูเขาแต่ละลูกจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลในฤดูแล้ง นอกจากนี้ในประเทศฟิลิปปินส์ยังได้มีตำนานหนึ่งที่เล่าถึงต้นกำเนิดของภูเขาช็อกโกแลตด้วยว่า ภูเขาเหล่านี้เป็นสิ่งที่หลงเหลือจากการต่อสู้ระหว่างยักษ์ทั้งสองตัว ซึ่งยักษ์ตัวหนึ่งได้ล้มตายจากการต่อสู้นั้น ยักษ์ที่เป็นคู่รักของมันจึงได้ร้องไห้จนหยดน้ำตาหล่นร่วงบนพื้นดิน แล้วเกิดเป็นภูเขาแต่ละลูกนั่นเอง แปด ซาลาเดอยูยูนิ ซาลาเดอยูยูนิ เป็นทะเลเกลือที่ใหญ่ที่สุดในโลก ด้วยพื้นที่ถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อยแปดสิบสอง ตารางกิโลเมตร ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของโบลิเวีย ใกล้ยอดของเทือกเขาแอนดีส ซึ่งชั้นเกลือของสถานที่แห่งนี้เป็นคราบเกลือที่หลงเหลือจากยุคก่อนประวัติศาสตร์ ที่มีความหนาแน่นเป็นเมตร ทำให้ชั้นเกลือเหล่านี้สามารถรองรับน้ำหนักของรถที่แล่นผ่านทะเลเกลือแห่งนี้ได้โดยไม่แตก และนักท่องเที่ยวก็สามารถเดินไปบนชั้นเกลือเหล่านี้เพื่อชื่นชมกับทัศนียภาพสุดอัศจรรย์ของมันได้ สำหรับภาพที่งดงามที่สุดของทะเลเกลือแห่งนี้จะเกิดขึ้นในช่วงฤดูฝน ที่ทะเลเกลือจะถูกปกคลุมไว้ด้วยผืนน้ำซึ่งจะสร้างภาพสะท้อนของผืนฟ้าอย่างงดงาม ชนิดที่เราสามารถมองเห็นฟ้าจรดฟ้าได้เลยทีเดียว เก้า ทะเลสาบโมโน ทะเลสาบโมโนแห่งรัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา เป็นทะเลสาบที่ไม่มีทางออกสู่มหาสมุทร ทำให้น้ำในทะเลสาบมีความเค็มอยู่มาก ซึ่งปริมาณเกลือในทะเลสาบแห่งนี้ก่อให้เกิดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมแก่การเจริญเติบโตของบรรดากุ้งในทุกๆฤดู จึงมักจะมีฝูงนกนับพันตัวบินถลาลงมาหากุ้งกินเป็นอาหาร และด้วยความสวยงามของธรรมชาติที่ผสานกับระบบนิเวศเล็กๆนี้เอง ที่ทำให้ทะเลสาบแห่งนี้ได้ถูกจัดอยู่ในทำเนียบสถานที่แปลกของโลก และ สิบ ประตูนรก ประตูนรกแห่งเติร์กเมนิสถาน เป็นหนึ่งสถานที่ที่รวมไว้ทั้งความแปลกและความกลัวจากสภาพหลุมขนาดยักษ์ ลึกกว่า เจ็ดสิบ เมตร ที่มีเปลวเพลิงลุกท่วมตลอดเวลา จนดูราวกับประตูสู่ขุมนรกที่ร้อนระอุ สำหรับประตูนรกแห่งนี้ เดิมทีเป็นเหมืองร้างซึ่งมีหลุมขนาดใหญ่ที่มีก๊าซพวยพุ่ง ในคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนงานของเหมืองรายหนึ่งจึงตัดสินใจจุดไฟเผาไหม้ก๊าซในหลุม โดยหวังว่าเมื่อก๊าซถูกเผาไหม้จนหมด เปลวไฟนั้นจะมอดดับไปเอง โดยที่เขาไม่ทราบเลยว่าแม้เวลาจะผ่านล่วงเลยมานานหลายปี เปลวไฟที่ลุกท่วมหลุมประตูนรกนี้จะยังคงลุกโชนไม่รู้ดับต่อไป
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแมวด้วยนะ